นี้นะคะเราอยู่ที่โอลนิวเดนลีสเตชันนะคะกำลังนั่งรอรถไฟเพื่อจะไปใจสมอเมอร์จสมเมอร์ใจสมเมอร์ก็คือใจสมเมอร์นะคะก็เยพยพิสูจน์กันว่าสรุปว่าเขาเรียกอะไรกัน <c oughs> เพราะว่าจากที่ดูยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เขาเรียกใจซานเลเมจใจสมเอร์เห็นก็เรียกใจสมเมกันนะคะแต่ว่าที่เราอยู่อินเดียมานะคะเราก็ได้ยินแต่ว,ว,ว,ว่าคำว่าใจซัมเมอร์นะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปถามคน ท้องถิ่นเลยนะคะว่าตกลงเขาเรียกอะไรกันแน่นะคะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะเจอกันที่ใจซัมเมอร์ค่ะทุกคนโอเคเยสซิตี้เกียร์นามบอนเต้ฮะเจสัลเมร์ใจซัมเมร์ใจซัมเมร์เจสัลเมร์ราชสถานใจซัมเมรราชสถานใจซัมเมร์ไหนเจสัลเจสัลเมร์ใจซัมเมรซิตี้เนมิสเจสัลเมร์สเตทเนมิสราชสถานอ่ะใช่อะสเตทเนมมารู้ไหม चाई समेत जैसलमेर चै समेत ओके ठीक है थैंक यू जैसलमेर जैसलमेर जयसमेर चाइसम जैसलमेर जैसलमेर जय समेत चाइसमेट समे समे जय स कहना कह <laughs> क्या बोलते okay. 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 है जैसलमेर जय समय ओके जैसमे जय समी जैसमे ओके डेजर्ट เดี๋ยวเราลองมาถามอีกคนดูนะคะเกียเยสซิตี้เกียนามบอลเต้ฮะเจสัลเมทเจสลเมทเจสัลเมทเจสลเมทเจสัลเมทบอลเต้สิเจสลเมทเฮ่นะเจสัเจเจสลเมทเจสลเมทเจสัลเมทเจสัลเมทเจสลเมทเจสัลเมทไม่ใช่เจสัเมทเจสเมทไม่ใช่เจสลเมทเจสลเมทเจสัลเมท ที่เैใจสมอ็ใจส็ดใจสมเ็ดใจมเใจสมอ็ดใจเจสมเอ็ดใจมดใจสมอ็ดใจเสมเอ็ดใจเใจสมเ็ดใ็ดใสมอ็ดใจเมเ็ดใจเอสมเ็ดใจใจสใจมเ็ด็ดใจสมเใใจมเ็ดสมอ็ดใจดสมดใจเใจมเ็ใจมเ็ดสมเ็็ดอ็ดใจดใจเสใจเสม็ดใจ ไม่ใช่แสม่์ซัมเมอร์หรือัมเมอร์ใจสเม็ดฮะนะใจสเม็ดโอเคค่ะสรุปกันที่ใจสเม็ดนะคะใจสเม็ดกระดกลิ้นด้วยที่แค่จ